ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเติ้ง แล้ววันนี้นะคะ Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ ของเติ้งนะคะจะมีลูกค้าถามกันมามากมายเลยค่ะ ว่าเมื่อไหร่รถผู้บริหารจะเข้ามาสักทีวันนี้ล่ะค่ะ รถเข้ามาแล้วเป็นคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry ค่ะ 2.5 เป็นตัว Hybrid Navi นะคะ ราคาพิเศษมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 779,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะแนะนำโปรโมชั่นแล้วก็พาชมรถกันนะคะ ค่ะคันนี้นะคะจะเป็นยางใหม่มาก ๆ เลยค่ะ ปี 2020 ค่ะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยรับรถจากเราไปแล้วใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ ค่ะ ภายในใหม่มากนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ รถผู้บริหารคันนี้นะคะ สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ปรับสภาพมาพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยยังรับประกันโดยศูนย์โตโยต้าอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเติ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ จะเป็น 0880025883 ค่ะ แล้วก็ยังไงรบกวนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ